สวัสดีครับทุกคนครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำเงานะครับ เป็นรอยต่อจังหวัดตากกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ กว่าจะหลุดจังหวัดตากมาได้ก็ล่อไปเป็นวันเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมแม่น้ำเงา ว่าเงาจริงหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆบริเวณนี้กันนะครับ ว่ามี มุมสวยๆอะไรให้เราดูบ้างนะครับ ถัดจากตรงนี้ไปก็จะเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ ที่เราจะเข้าไป บันทึกภาพแล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันอีกทีหนึงนะครับ ใกล้ๆกันเดี๋ยวจะรวมกันเป็น เทปเดียวไปเลย จะได้ไม่เปลือง ครับผมเป็นบรรยากาศแม่น้ำเงานะครับ ไหลมาจาก อุทยานแห่งชาติน้ำเงา ไหลลอดสะพาน นี้ไปนะครับ ไปฝั่งนู้นจะไปรวมกับแม่น้ำยวมทางด้านนู้นนะครับ ทางนี้ก็จะไปอำเภอสบเมยนะครับ เป็นเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ ข้ามสะพานไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่กลางสะพาน ส่วนฝั่งนี้เป็นอำเภอท่าสองยางนะครับ จังหวัดตาก ข้ามสะพานไปฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดตากนะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางๆแต่พาเพื่อนๆเดินไปดูฝั่งนี้กันนะครับ ส่วนใครชอบกางเต็นท์ก็กางได้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำเงาเข้าไปกางได้เลยครับ แต่ว่าเรามีภารกิจที่จะต้องไปทำเราก็ต้องไปกางที่สบเมยนะครับ นี่ครับบรรยากาศแม่น้ำเงา ไหลแรง ใสด้วย ลงเล่นน้ำได้นะครับ ไหลเข้าไปในป่า ไปบรรจบกับแม่น้ำยวมทางด้านนู้นเดี๋ยวมันจะมีจุดชมวิวทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน ใกล้ๆกันนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับ กางได้นะครับ ใครชอบ บรรยากาศธรรมชาติริมแม่น้ำแบบนี้นะครับ กางได้เลยครับผม เดี๋ยวเราเดินไปชมจุด ที่ว่าจุดชมกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว แม่น้ำสองสีนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็เป็นแม่น้ำยวมนะครับ สีก็จะขุ่นๆนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็เป็นแม่น้ำเงาที่เรา เพิ่งไปอัดเทปมาสักครู่นี้มานะครับ ก็ไหลมารวมกัน ไปพม่านะครับ ดูแผนที่เขาก่อน เดี๋ยวจะเล่าผิด อ๋อ ไหลไปรวมกับแม่น้ำสารวิน ประมาณนี้ครับผม ไหลไปแล้ว ประมาณนี้ครับ